นะฮะเนื่องจากว่า คุณสมฤทธิ์ไม่ได้รับความเป็นธรรมในการต่อสู้คดีนะเพราะในเบื้องต้นนี้ที่จะเห็นได้จากว่าคุณสมฤทธิ์เนี่ยอยู่ๆนะถูกออกหมายจับพอถูกออกหมายจับเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วก็ถูกดำเนินคดีเลยทั้งในความเป็นจริงนะทางสกสคหรือสบคเนี่ยได้มีการแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษมานานแล้วแต่ทำไมพนักงานสอบสวนหรือเจ้าที่ตำรวจนะทำไมไม่ออกหมายเรียก ทั้งในความเป็นจริงทางคุณสมฤทธิ์เนี่ยก็ไม่ได้หลบหนีไปไหน นะเขาก็ประกอบธุรกิจทำมาเป็นปกติอยู่นะฮะ ก็เลยมาวันนี้เราก็เลยมองว่าเราเนี่ยไม่ได้รับความเป็นธรรมนะฮะในของส่วนราชการ จึงได้มายื่นตั้งใจที่จะมายื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรมต่อท่านรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมนะว่าในการ จับกุมของเจ้าพนักงานตำรวจก็ดีหรือการดำเนินคดีต่างๆเนี่ยมันไม่ชอบด้วยกฎหมาย นะฮะ ให้ยืนยันต่อสื่อมวลชนทุกท่านเลยนะครับว่าน้องสาวเนี่ยก็ไม่ได้หลบหนีไปไหนหรือคนในครอบครัวก็ไม่ได้ไปไหนเพราะฉะนั้นหากทางเจ้าพนักงานเนี่ยจะดำเนินคดีหรือมีการชี้แจงหรือแจ้งอะไรต่างๆนะทางเราก็พร้อมยินดีที่จะไปพบพนักงานสอบสวนตามหมายเรียกตามระเบียบนะฮะของทางหน่วยงานราชการนะฮะครับผม
สำหรับกระบวนการดีกว่าค่ะแล้วก็ขอความเป็นธรรมในคดีนี้ค่ะ ทุกอย่างก็อยู่ที่กระบวนการแล้ว